สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอาโบนัสพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในในตอนนี้คืออะไร มาดูกันซิว่าเออในตอนนี้เออจักรวาลหรือว่าอะไรก็ช่างเนาะเออเขาจะมีอะไรมาให้คุณบ้างโบนัสพิเศษนะมีโบนัสพิเศษอะไรให้คุณ โบนัสพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในตอนนี้คืออะไรนะจ๊ะเป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบนะ ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนคลิปนี้ผ่านได้เลยในทันทีนะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคน แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบทั้งเจ็ดสิบแปดใบเลยนะคะ มาดูกันซิว่าโบนัสพิเศษในตอนนี้ของคุณเนี่ยคือโบนัสพิเศษเรื่องอะไรนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีคลื่นพลังงานบวกของช่องเราใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะอ่าไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวตนของคุณเป็น energy ของคุณพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงจะไปต่อหรือว่าเลื่อนผ่านก็ได้อะดูไพ่ใบแรกหน่อยดูพลังงานของคุณหน่อยดูตัวของคุณหน่อยโอ้โห พลังงานช่วงนี้ดีเป็นพลังงานของการเคลื่อนไหวเป็นพลังงานของความก้าวหน้าเป็นพลังงานของคนที่ดวงเปิดเป็นพลังงานของคนที่ขยับขยายหรือเป็นพลังงานของคนที่มีการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสารอ่าเป็นพลังงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารก็ได้หรือมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะมีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหว อ่ามีพลังงานของความก้าวหน้าถ้าเป็นเรื่องการงานก็มีโอกาสที่การงานจะเติบโตก้าวหน้าขยับขยายไปในทิศทางที่ดีนะไพ่แปดไม้หรือเป็นพลังงานของคนที่ได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่ามีการสื่อสารหรือว่าอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องดีๆที่มีการแบบ ก้าวหน้าเติบโตนะหรือเป็นข่าวดีเป็นสิ่งที่เข้ามามันเป็นพลังงานของคนที่จะต้องตั้งรับเตรียมรับมือเตรียมรับข่าวดีเตรียมรับสิ่งดีเตรียมรับความก้าวหน้าโอ้พลังงานดีนะไพ่แปดไม้เท้า เออนะแล้วมาดูกันต่อสิว่า ว่าว่าพลังงานคุณตรงเป็นแบบนี้ไหมล่ะ ช่วงนี้รู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ ช่วงนี้รู้สึกก้าวหน้าขึ้น รู้สึกเติบโตขึ้นไหมล่ะ ช่วงนี้ได้รับข่าวดีอะไรบ้างหรือยังล่ะ เออ ช่วงนี้มีการสื่อสารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะดูต่อดูต่อสิว่าโบนัสโบนัสพิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในตอนนี้คือโบนัสพิเศษเรื่องอะไร สามถ้วยอ่ะจริงๆมันเป็นข่าวดี มันเป็นข่าวดีนะเธอ สามถ้วย เป็นเรื่องดี ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือได้รับข่าวดีเรื่องการงาน มีการตอบรับที่ดีเกิดขึ้น หรือว่ามีโอกาสเติบโตขยับขยายก้าวหน้า หรืออาจจะมีโปรเจกต์งานเข้ามา หรืออาจจะได้รับ เขาเรียกว่าการติดต่อดีลงานเข้ามาในเร็วๆนี้ เออนะ เป็นพลังงานที่ สามถ้วยกลุ่มคนผู้คนทีมงาน หรือว่ากัลยาณมิตรหรือข่าวดีนะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะแบบ ได้โปรเจกต์งานใหญ่หรือว่าได้ปิดดีลงานใหญ่หรือว่าได้รับข่าวงานหรือมีการดีลงานคุยงาน เออกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นข่าวดีนะ เป็นสิ่งดีในช่วงนี้สามถ้วยเป็นข่าวดีนะแปดไม้สามถ้วยได้รับข่าวดีมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะอ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อสิว่าโบนัสพิเศษเออในตอนนี้ของคุณเนี่ยคือโบนัสพิเศษเรื่องอะไร โอ้โห The World มันคือจักรวาล มันคือโลก มันคือ Universe มันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความ perfect มันคือสิ่งทุกสิ่งอย่าง เนี่ย เห็นไหมไพ่ The World เป็นไพ่ของแบบ ได้รับการ protect ได้รับการคุ้มครอง ได้รับการดูแล ได้รับการปกป้อง อ่า แล้วเป็นพลังงานของอ่าคนที่กำลังจะได้รับข่าวดี จากทางไกลหรือคนที่กำลังจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ หรืออ่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ หรือการสื่อสารโซเชียลออนไลน์ ในโลกมีเดียต่างๆ เออนะ ท่องเว็บท่องโลก มีเดียเออท่องโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ โอ้ยเป็นพลังงานที่ดีนะ มันเป็นพลังงานที่ดี มันคือความสุข มันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความสำเร็จ มันคือการเติบโต มันคือความก้าวหน้า นะ มันเป็นสิ่งดีเกิดขึ้น นะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง คุณอาจจะเป็นที่ประจักษ์ในสายตาผู้คน หรือว่าคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าได้รับข่าวดีทางไกลก็ได้ บางคนก็กำลังจะมีงานใหญ่ เกี่ยวกับได้รับโปรเจกต์งาน เออ นะ เกิดขึ้น มันคือความสมบูรณ์แบบ มันคือความ abundant มันคือความ สมบูรณ์อะความสมบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้น อู้โบนัส โบนัส โบนัสพิเศษในตอนนี้คือโบนัสเรื่องอะไร โอ้โห เงิน เงินกำลังเดินทางมา การเงินกำลังจะพุ่งเข้ามา มองเห็นพลังงานของใครบางคนจะมีเงินไหลเข้ามารัวๆ มองเห็นพลังงานของใครบางคนกำลังจะมีการเติบโตทางด้านการงานแล้วนำไปสู่ความสำเร็จทางด้านการเงินที่โฟลว์ขึ้นดีขึ้น เออมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายนะในเรื่องการเงินไพ่สี่เหรียญ safe zone safe safe บริหารจัดการเออนะเหมือนประมาณว่าทำให้ดีๆนะเออทำให้ดีๆนะบริหารจัดการให้ดีๆนะทุกสิ่งอย่างเธอจะได้มันมาถ้าเธอรู้สึกรู้จักบริหารจัดการอะไรประมาณเนี้ยอืมฉันมีความรู้สึกเช่นนั้นเออเหมือนเขาบอกว่าประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะได้มากอดเอาไว้เห็นไหมไพ่สี่เหรียญ อ่ะมาดูกันต่อโบนัสโบนัสโบนัสพิเศษของคุณในตอนนี้คืออะไร อ่าสี่เหรียญสี่ดาบ สี่เหรียญสี่ดาบ อ่าคือการ safe คือการนิ่งเงียบคือการคิดทบทวนอ่ามีความรู้สึกว่าในสภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้อาจไม่ค่อยกระเตื้องอาจไม่ค่อยเคลื่อนไหวอาจไม่ค่อยขยับหรือมันนิ่งๆเงียบๆไป มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มีความเคลื่อนไหวมีความกระเตื้องมีความขยับขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องการเงินหรือการงานหรือธุรกิจหรือว่าอะไรก็ช่างที่คุณทำอยู่มันกำลังจะกระเตื้องขึ้นถ้าใครบอกว่าโอ้แม่มันนิ่งนะแม่มันแบบไม่ค่อยกระเตื้องนะมันแบบเออไม่ไม่ค่อยจะโฟเลยนะมันแบบนิ่งๆเงียบๆอยู่นะช่วงก่อนหน้านี้อ่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่าต่อจากนี้นะจะทายให้เลยว่าต่อจากนี้มันจะกระเตื้อง มันจะไหลลื่นมันจะแบบอ่าดีขึ้นกระเตื้องขึ้น ราบรื่นขึ้นเออขยับขึ้นเออประมาณเนี้ยกระเถิบขึ้น เออนะดูกันต่อซิดูกันต่อซิว่าโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษเนี่ยหลังจากที่เงียบมานานแล้วโบนัสพิเศษเนี่ยจะมีอะไรให้คุณในตอนนี้ในช่วงนี้ห้าไม้ห้าไม้เป็นการแข่งขันห้าไม้เป็นอ่า การแข่งขันการแก้ไขปัญหาหรือว่า ในสิ่งที่มันมีเหตุที่จะต้องอ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับ อ่าความสามารถของคุณมีความรู้สึกว่าต่อจากนี้มันจะไม่นิ่งเงียบแล้วต่อจากนี้มันเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยจะมีสีสันมากขึ้นแล้วอืมนะชีวิตจะมีสีสันมากขึ้นหรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะห่วง energy ห่วงพลังงานหรือรู้สึกว่ามันกอด เก็บกับความเครียดสะสมเอาไว้หรือเปล่า นะ มันมีพลังงานของการปลดปล่อย มันมีพลังงานของการหมุนเวียน มันมีพลังงานของอะไรที่ ไม่ต้องแข่งขันยุ่งยากวุ่นวายเหมือนแต่เก่าก่อนอีกต่อไปแล้ว มันกำลังจะเข้าที่หรือว่ามันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนประมาณนี้อ่ะดูต่อซิว่าโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษของคุณคืออาการงานการพัฒนา การเติบโตความก้าวหน้า นะถ้าคุณไปสอบ แข่งขันสอบอะไรอย่างเงี้ยคุณจะชนะคุณจะได้หรือไอ้ปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขหรือว่าความยุ่งยากยุ่งเหยิงหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะอ่ามันจะดูเหมือนว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการมันได้ให้ลงล็อกและลงตัวแล้วก็อ่ามันจะรู้สึกว่ามันจะเรียบง่ายเรียบดีขึ้นกว่าเดิมอะเรียบง่ายและราบรื่นมากกว่าแต่ก่อนเออประมาณนี้ โบนัสพิเศษ ในเรื่องการงานคู่ค้าคู่ธุรกิจทีมงานกลุ่มคนลูกค้าผู้คน อ่าคุณจะเป็นที่น่าสนใจมากกว่าจุดอื่นนะจุดขายของคุณน่าจะเป็นจุดที่มีผู้คนสนใจให้ความสนใจมากขึ้นด้วยเออประมาณนี้จุดเด่นจะเกิดขึ้นนะอ่ะดูต่อดูต่อซิว่า ว่าว่าว่าโบนัสพิเศษของคุณในตอนนี้คือเรื่องอะไรอีก อ่าเป็นไพ่อ่าห้าดาบ แน่นอนคุณจะชนะสงคราม คุณจะจัดการกับปัญหานั้นได้หรือคุณจะสามารถ อาทำอะไรแบบเหมือนกับว่าให้มัน คือมันจะดีขึ้นกว่าเดิมมันจะดีขึ้นกว่าเก่ามันจะหลุดพ้นจากสภาวะอะไรที่ก่อนหน้านี้คุณจะรู้สึกตึงเครียดไม่สบายใจหรือว่ามันยุ่งเหยิงหรือว่ามันแบบ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขตลอดมีความรู้สึกเช่นนั้นนะต่อจากนี้รู้สึกว่ามันจะโอเคขึ้นหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกภายในร่างกายภายในจิตใจภายในความรู้สึกของคุณก็ได้ด้วยนะอ่ามาดูกันต่อ ดูกันต่อโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษของคุณในตอนนี้คืออะไรสองถ้วย Two of Cups มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องผู้คนกัลยาณมิตรตัวช่วยอ่าคนรักคู่รัก นะใคร โบนัสพิเศษนี้ส่งมาเลยเนี่ย คือคือหนึ่งมันคือเรื่องราวข่าวดีมันคือสิ่งดีมันคือสิ่งที่เข้ามาและทำให้คุณรู้สึกว่าจรรโลงใจ มีความสุขใจมีความแบบดีใจมีความยินดีปรีเปรมมีความชื่นอกชื่นใจเกิดขึ้นนะนี่คือโบนัสพิเศษบางคนอาจจะมาในรูปแบบของแฟนคนรักบางคนอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรลูกค้าหรือว่าผู้คนที่ดีเห็นไหมสองถ้วย อ่าคู่ค้าคู่เจรจาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะดูต่อโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษของคุณในช่วงนี้ คือโบนัสพิเศษอะไรนะจ๊ะ อ่า เป็นไพ่ โอ้โห สองถ้วยขึ้นคู่กับ The Lover เลยเหรอ อ่า เรื่อง เรื่องความรักเด่น ถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีความรัก หรือความรักไม่มี หรือไม่มีคนคุย หรือคุณอาจจะยังไม่เปิดใจ หรือใครเพิ่งเลิกกันกับแฟนมานะ อ่า มันมี ทิศทางที่ช่วงเนี้ยอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องผู้คนความสัมพันธ์เรื่องความรักที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าสุขใจมีความชื่นใจมีความแบบเอ่อปรีมเปรปรีเปร <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะเปรมปรีในดวงใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะสองถ้วย The Lover หรือในช่วงเนี้ยคุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์อ่าอาจจะมีเกณฑ์มีคนมารักคุณมาตกหลุมรักคุณหรือในช่วงนี้มันอาจจะเป็นในช่วงที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องผู้คนกัลยาณมิตรคนรอบตัวที่ดีที่จะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณอาจจะเป็นแบบคนรักคู่รักลูกค้าคู่ค้าหรือว่าหมู่มิตรบริวารผู้คนรอบตัวที่ดีเนี่ยมันเหมือนแบบว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าคนที่เป็นปัญหาหรือว่าคนที่เป็นประเด็นหรือว่าอะไรที่มันเป็นศัตรูหมู่มารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะออกเหมือนมันจะหมดสิ้นอ่ะมันมีสิ่งดีที่รอบตัวเกิดขึ้นมาทดแทนนะอาจจะเป็นสังคมใหม่ๆก็ได้ผู้คนใหม่ๆก็ได้หรือลูกค้าใหม่ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันโอเคอะไรประมาณนี้ โบนัสพิเศษช่วงนี้ของคุณคืออะไรอีกเออเนาะเป็นไพ่อ่า Page of Pentacles พระราชอ่าเด็กถือเหรียญเป็นไพ่เด็กถือเหรียญก็การเงิน ก็พูดถึงเรื่องการเงินเด็กถือเหรียญก็คือความโชคดีเรื่องการเงินด้านการเงินจะเริ่มกระเตื้องขึ้นด้านการเงินจะเริ่มดีขึ้นธุรกิจกิจการค้าขายหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองหรือการเงินที่เป็นไปในทิศทางที่เออจะเริ่มทยอยเข้ามาจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามานะอ่าโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษในช่วงนี้แล้วก็ตามมาด้วยอัศวินเหรียญเห็นไหมเด็กถือเหรียญอัศวินเหรียญก็ค่อยๆเติบโตขึ้นค่อยๆได้มากขึ้นค่อยๆดีขึ้นอ่าค่อยๆเลื่อนขึ้นเออค่อยๆแบบอ่าจาก เขาเรียกว่าพันเป็นหลายพันจากหลายพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเติบขึ้นโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นในทิศทางการเงินที่ดีขึ้นเห็นไหม เออนะโบนัสพิเศษโบนัสพิเศษในตอนนี้ของคุณคืออะไรอีกนะ Judgment มันคืออ่าช่วงดวงเปิดช่วงบุญเปิดช่วงบารมีเปิดมันคือช่วงดวงชะตาที่ฟ้าเปิด อ่าเส้นทางชีวิตเปิดอ่าหลายๆอย่างเลยอาจจะเป็นโชคลาภการงานการเงินทิศทางความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีหรือมันเป็นช่วงดวงเปิดของคุณในช่วงเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มลงตัวอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มอ่าดีขึ้นโอเคขึ้นเนี่ยนี่คือโบนัสพิเศษให้คุณเลยนะโบนัสพิเศษเนาะของคุณในตอนนี้มีอะไรอีกอ๋อราชาไม้เท้าเรื่องการงานความสำเร็จการมี passion ความฉลาดหรือว่าไอเดียต่างๆนะหรือความก้าวหน้าหรือการขยับขยายหรือการบรรจุหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเกี่ยวกับสายทิศทางของการงานที่ดีเออดวงเปิดจริงๆว่ะทางเปิดทางเปิดนะบอกเลยนะทางเปิดให้คุณแล้วประมาณนี้เลยมันเป็นโบนัสพิเศษของคุณในตอนนี้เลยนะอใบสุดท้ายโบนัสพิเศษ The High Priestess มีการพัฒนาทางด้านศักยภาพภายในแล้วก็เด็กถือถ้วยอ่ามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คือเสน่ห์ช่วงนี้คือความรักช่วงนี้คือผู้คนช่วงนี้คือกัลยาณมิตรช่วงนี้คุณจะถูกรักอ่าจะเหมือนมีเสน่ห์จะเหมือนมีออร่าแล้วช่วงนี้จะเหมือนมีแรงดึงดูดอ่าจากพลังงานภายในที่จะดึงดูดแบบทั้งแฟนทั้งผู้คนทั้งลูกค้าทั้งกัลยาณมิตรแล้วก็เรื่องการงานและการเงินเข้ามา เออมันคือโบนัสพิเศษมันคือโบนัสจากฟ้ามันคือโบนัสที่เออคุณกำลังจะได้รับในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงดวงเปิดชะตาเปิดแล้วก็เกี่ยวกับพลังงานภายในของคุณด้วยนะเป็นไปในทิศทางที่ดีเออนะอ่านี่คือโบนัสพิเศษของคุณในช่วงนี้ในตอนนี้เลยนะคะอ่าประมาณนี้รับไม่รับล่ะรับก็รับไปเลยโชคดีนะใบนี้แบบ สำหรับเนี่ยชุดเนี่ยสิบห้าใบสิบหกใบทั้งเด็กเนี่ยคือดีเลยนะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ